นานแล้วครับไม่ได้มากลับมาเยี่ยมเยียนที่กรรณสูตริเวอร์วิล วันนี้ก็พาป้านบ กับน้องมังกรมานะครับมาดูบรรยากาศให้อาหารปลา ร่มรื่นครับ เงียบน่าอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่เปลี่ยนแปลงมีแต่ฟาร์มเขียวสดงดงามเพิ่มขึ้น นะครับ นี่ครับผู้อาวุโสกำลังให้อาหารปลาอยู่
เดินยากมากเลยเนี่ยมันโอ้โหน่ากลัวมาก
นะครับบรรยากาศ ร่มรื่นสบายครับ อากาศดีครับติดต่อผ่านทีมงานได้นะครับยังมีอีก2แปลงสุดท้ายครับ ดูยายไปนั่งกินอะไรอยู่ อ๋อนี่ครับ สวยงามครับก็มีบ้านหลายหลังมากกว่า10หลังแล้วนะครับตอนนี้สร้างกันอยู่
เดี๋ยวเอากล้องมา
กรรณสูตรริเวอร์วิว
หันทางนี้หน่อย
นี่ครับเอาให้อาหารปลาครับคุณยายกับหลานครับ
นี่ ให้อาหารเดี๋ยว ปลามันก็มา
หลานมังกรคุณยายนบคุณย่านบมาให้ดูครับแย่งกันใหญ่เลยครับใกล้ๆเนี่ยเดี๋ยวก็มาแล้วนี่ครับ
เดี๋ยวมาแล้วปลามันอยู่ตรงนู้นเต็มเลย
ปลาอะไรเนี่ยโอ้โหเป็นฝูงเลยนะครับ
ปลาฝูง
เยอะครับเนี่ยลอยเนี่ยเดี๋ยวมันมาเนี่ย
ปลามังกร
นี่ครับบรรยากาศโอ้โห
เดี๋ยวตกลงไปไม่รู้นะยะ
ข้างๆมีไหมเอาลอยข้างๆเนี่ยตรงนั้นแหละเดี๋ยวมันก็มากินกันนู่นครับเห็นไหมครับมาแล้วครับมาเลยครับเคาะมาเลยครับเคาะเลยก็มาเลยครับ
ก๊อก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 
มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ เอาโปรยเลยตรงเนี้ยมาแล้วครับมาเลยครับนู่นครับมาแล้วครับเรียกได้ครับปลาที่นี่ยิ่งกว่าพระสังเลย
ก่อนดิ
นี่ขนมปัง
ครับ
ปังขึ้นหลา
น้ำปัง